สวัสดีครับผมนะครับวันนี้พบกับเจสอนแดงนะครับพบกับรายการสอนแดงตะลุยแปลงเหมือนเดิมนะครับ นะครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับด้านหลังของผมตรงนี้ อ่าให้ดูนะฮะ นะครับตรงนี้จะเป็นแตงกวานะครับสายพันธุ์ทันเดอร์กรีนนะครับของตาสอนแดงนะครับหรือว่าอีทเวสซิดนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าในช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับ แตงกวาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าหากว่าในช่วงที่ว่าจะเริ่มเข้าหนาวหรือว่าอากาศหนาวนะครับ การติดลูกของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะฮะ ว่าตัวทันเดอร์กรีนนะครับตัวนี้นี่ที่เกษตรกรเขากำลังตอนนี้เกษตรกรกำลังเก็บพอดีนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปคุยกับเขานะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ดูความดกก่อนแล้วกัน นะตรงนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับอย่างที่บอกครับช่วงนี้นี่การติดลูกค่อนข้างจะดีนะครับอ่าลองแหวกให้ดูนะฮะ นี่ครับติดทุกข้อเลยนะครับขึ้นไปยันสุดยอด นี่เป็นสุดยอดของสายพันธุ์จริงๆนะครับลักษณะลูกของเขานี่ครับความยาวกำลังดีสีสวย นะครับตลาดต้องการนะครับใช้แบบนี้นะ อ่าดูใกล้ๆนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือของเขาผิวเรียบนะครับหนามไม่ค่อยมี นะฮะเวลากรอกถุงอะไรแล้วมันจะสวยนะครับ อ่ะไปงั้นเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับไปคุยกับเกษตรกรนะครับกำลังเก็บแตงอยู่เลยร่องไหนเอ่ย เดี๋ยวเล็งก่อนนะฮะตรงนี้ยังไม่ใช่นะ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ โอ้โห อันนี้นะครับ แฟนพันธุ์แท้สอนแดงนะครับนี่มีถุงด้วยนะฮะถุงแตง สะบัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ สุดยอดแตงกวาทันเดอร์กรีน นะฮะ แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับถึงได้มีถุงแบบนี้เนาะ นี่ผลผลิตเขาเลยนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเกษตรกรครับพอดีว่าต้องเข้าไปลึกหน่อยเนาะ นู่นนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนใครอยู่ใกล้นะครับ อันนี้ใกล้หน่อยเอาอันนี้แล้วกัน ป่ะ เดินตามมาเลยฮะมุดดงแตงกันมาเลย นะครับ เก็บแตงไปคุยกันไป อ่ะพี่สวัสดีครับ
ว้าวดีจ้า
อ่ะเดี๋ยวผม ถามชื่อครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตนะครับพี่โอ๊ตนี่เป็นเกษตรกรอยู่ที่ปากท่อนี่เนาะ
อ่าจ้า
นะครับตอนนี้ที่ใช้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ
เขาเอ่อทันเดอร์กรีน
ทันเดอร์กรีนนะครับ
ทันเดอร์กรีน
ตอนนี้เก็บมากี่มีดแล้วครับตอนนี้
วันนี้สิบสิบสามมีดแล้ว
สิบสามมีดแล้วผลผลิตก็ยังมีเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ่า อ่าได้อยู่
ยังดกอยู่เนาะ
ดกอยู่
ราคาดีไหมครับช่วงนี้
ก็วันนี้ได้ยี่สิบยี่สิบสองสอง
โอ้
สอง
ยี่สิบยี่สิบสองแล้วทั้งหมดนี้นี่วันวันหนึ่งออกไปได้ประมาณกี่โลครับเนี่ย
เมื่อวานนี่ได้
ไปตามไปเรื่อยฮะ
สี่ร้อยกว่าโล
สี่ร้อยกว่าโล
อืมได้เบอร์ดีไป สามร้อยหกสิบแล้วก็เป็นเบอร์ เบอร์กลางเบอร์ใหญ่ รวมแล้วสี่ร้อยกว่าโล
อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์ดีนะครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็เป็นเบอร์ดีลูกมันสวยลูกมันเยอะนะลูกบน
ทำไมถึงชอบพันธุ์ทันเดอร์กรีนนะครับ
อ๋อมัน เก็บได้นานแล้วก็ แล้วก็ลูกยาวน้ำหนักดี
เก็บได้นานลูกยาวน้ำหนักดี
อ่าเก็บได้ เก็บได้เยอะอืมก็มันก็เหมือนว่าทนโรคนะ
ทนไหม
อ่านี่นี่ยานอนไม่ไม่ได้ฉีดเลยนะเนี่ย
ไม่ค่อยได้ฉีดยาหนอนนะครับเนี่ย
ไม่ได้ฉีดยานอนฉีดแต่พวกใส่ปุ๋ยพวกอะไร
นี่เหลืออีกกี่ร่องครับเนี่ย
อุ้ยวันนี้เพิ่งจะเริ่มเก็บเนี่ย
โอ
จะเสร็จป้ระมาณหกโมงใกล้ๆห้าโมงครึ่งอ่ะ
เสร็จประมาณห้าโมงครึ่งเนาะ
ห้าโมงครึ่งอ่าห้าโมงครึ่ง
อย่างนี้ถือว่ารุ่นนี้ประสบความสำเร็จเลยใช่ไหมครับ
อ่ารุ่นนี้รู้สึกว่ามัน มันมันดีอะ ถ้าถ้าเกิดว่าเว้นวันไปมันก็ได้ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อยนะถ้าเราไปทุกวันก็ตกวันละสามร้อยกว่าสี่ร้อยอ่าแต่นี้เรามีรถไปขายทุกวันเราก็ไม่ต้องเอาไว้ไงเราเก็บทุกวันไปขายทุกวัน
อืม แสดงว่าลูกแบบนี้นะตลาดชอบ
อ่าตลาดชอบลูก ลูกขนาดนี้
สีแบบนี้เนาะ
อ่า เก็บเก็บไซส์นี้
ครับ
อ่าประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใหญ่เกินก็จะเป็นแตงกลาง อันนี้ลูกแบบนี้พรุ่งนี้ก็เก็บได้ เนี่ยนะ พรุ่งนี้เก็บได้เอาไว้ก่อน
แต่ถ้ารุ่นหน้าปลูกแตงกวาอีกนี้จะปลูกตัวทันเดอร์กรีนเหมือนเดิมไหมครับ
อ่ากระปุกทันเดอร์กินเหมือนเดิม
อืมแสดงว่า
เอามาแล้วสิบห้ากระป๋องยังไม่หมดเลย
สิบห้ากระป๋องเลยใช่ไหมฮะ
เพิ่งปลูกไปห้ากระป๋องนี่ไง
โอ้
<laughs> เอาวันนั้นนะเปล่ากระตีมา สิบห้ากระป๋องไม่ใหม่อะ
ครับก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับแตงกวาทันเดอร์กรีนนะครับอันนี้ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับถ้าหากว่าเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรเคมีทั่วไปนะครับร้านขายเมล็ดพันธุ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจสอนแดงแล้วก็ทีมงานนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผลิตภัณฑ์หน้านะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆเรามาโชว์กันอีกนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มันติดลูกดีติดทุกข้ออย่างเงี้ย แล้วน้ำหนักดีลูกยาวได้ขนาด ดก รุ่นนี้ดก